ช่วงที่ สาม สนับสนุนโดย หัวเว่ย แอล เอ็ม จี Insurance การบินไทย อลิฟุตบอล
ถึงกิจกรรมของเราวันนี้นะเป็นกิจกรรมสมานความสัมพันธ์ในทีม Bangkok United นะครับเราก็ได้แบ่งทีมแล้วเราแบ่งสองทีมเกมแรก เตะบอลชนคานครับในทีมนะครับคนละหนึ่งคะแนนห้า ห้าคนนะครับห้าคะแนนใครเตะเข้าเยอะกว่านะเรามีทั้งหมด สามสี่ เกมจัดไปเรื่อยๆจนกว่าใครจะหมดแรงนะครับ
ขอเอก
โดนทุกลูก
เอกต่อให้เอกต่อให้เอกต่อให้โอเค
ใส่แว่นตาเตะด้วยเอกอะ
อ่าใส่แว่นต่อให้
บีบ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 
เราใครคนแรก
เรามีนักเตะที่คุณภาพอยู่ในทีมอยู่แล้วเรามั่นใจในตัวเองอยู่
แน่นอน ถูกต้อง
ทำ คุณภาพ
คุณภาพ
เอากติกาที่มันชัดเจนหน่อย
เตะบอลโดนคาน
อ่า
เสาไม่นับสามเหลี่ยมได้
อ่า
เสาเออคานอย่างเดียว
โอเค
นับเป็นหนึ่งคะแนนโอเคเดี๋ยวเราไปจับตรงเดี๋ยวมีกล้องอยู่ตรงนู้นกรรมการอยู่ตรงนู้นได้คนละครั้งคนละคนละคะแนนเอาละครับเริ่มที่อุ้มไพฑูรย์นนทบุรี
ได้คนละครั้ง ได้คนละครั้ง โอเค
โดนนะ
ฟาวฟาวจาน
ไม่ ผมวอร์มผมไม่เกี่ยววอร์มอยู่
ฟาว ฟาว
กองหลังเก่า
ด้วยไปเก็บด้วยวิ่งไปเก็บด้วยวิ่งไปเก็บด้วย
เก็บด้วย
วิ่งไปเก็บด้วยไปด้วยไปด้วยไปด้วย
ไปไปเก็บด้วยไป
โอ้ย
โอ้โหนิ่งมากอ่ะ
เนี่ย การเตะเนี่ยมันต้องแบบ
เช็ดแค่นี้เองอ่ะ
ปั๊บปั๊บอุ้มไม่ใช่เตะมั่วอย่างงี้
เออเว้ยอ่ะหนึ่งหนึ่ง เลย
ตัวนี้วางบอลดี
วางตัว
ไม่ได้เลย
เดี๋ยวเราจะเอาทุ่นมาวางแล้วใครบอล
เตะตั้งแต่สี่โมงตอนนี้จะสองทุ่มแล้ว
คล้ายๆเปตอง เปตองนะฮะเอาทุ่นมาตั้งใครใกล้ทุ่นที่สุด
ยังไม่มีใครโดนเลย
นับเป็นหนึ่งคะแนนนะครับโอเคนะเหมือนเปตองเหมือนเปตอง
โอเค โอ้ยแรงเยอะก็เอาออกไป
ไอ้จันโทษดิจะมาเออโอเคโอเคคนแรกเอกชัยสำเร็จ
ไม่แล้วแล้ว
สีสีนี้ครับ
สวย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 
ว้าย
แล้วใครจะไปเตะ
ว้าย
จบนี้จบแล้วนี้จบแล้วบอกเลยจบเลย
ไอ้อาแกจบแล้ว ไม่ได้ได้
ต้องเอาออกอย่างเดียว
ถอยออกเลย
เราต้องทอยออกอย่างเดียวเอาละ
เฮ้ย โอ้โห เออ
อ่าเรียบร้อย
เบา
หน้าหลังก็มา
โอ้ย
นิดเดียวนิดเดียว ดีแล้วกันอ่ะ
ไปง่ายๆไปอ่ะ หมดแล้ว
คะแนนนะฮะต่อหนึ่งเหลือเกมสุดท้ายนะฮะเราจะมาวัด
หนึ่ง สอง สามให้มันเร็วเหมือนในสนามตอนวิ่งเลยเฮ้ย
ห้า
เฮ้ย โอ้ยหกแล้ว เจ็ดสาม เก้า เฮ้ยเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ลูกบอลอยู่นี่
ลูกบอลอยู่นู่นอยู่ไหนไปเลยยิงได้เลย
ลูกบอล
ได้เลยทางนู้นทางนู้น ไปเลย
ลูกบอลอยู่นี่
หมดเวลาโอ้โห
หมดเวลาหมดเวลาไม่ได้ สี่
เออ
ห้า
หกเจ็ด
แปด
แปด
เก้า
เก้า
สิบไปหาลูกบอล
สิบไป
สอง
สาม
โอ้ย
ห้า สิบวิ่งไป วิ่งไป เจ็ดเงินสามพันกิโลเชอร์สามพันบาทใครจะได้ไป
ไปแล้วไปแล้ว
เก้า
ลูกลูกไปอยู่นู่นไปอยู่นู่นเต็มข้อเต็มข้อ ซอยไปไหนสาม สี่
โอ้ยเริ่มมาแล้วว่ะ
ห้า
เริ่มมาแล้วว่ะ
หก เจ็ด
พอ
แปด เก้า ไปไปไปนู่นนู่น เฮ้ยไม่หมุนหมุน สอง สาม เฮ้ย
ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบเอาแล้ว
ไป
อ่าอ่าอ่า
จำมากันหมดเลย หนึ่ง
สาม
สอง
เฮ้ยสามสี่แล้ว
เดี๋ยวนี้สาม
ห้า
สามแล้วสี่
เฮ้ย
ห้า
เฮ้ย เจ็ด
มันนับออกมันนับช้า
เฮ้ยลงแล้วเว้ย
ครบแล้วครบแล้ว
ไปเตะ
เดี๋ยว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  เดี๋ยวเดี๋ยวทางนู้นทางนู้น ลุกแล้วเวลาไม่เวลามีน้อย เวลามีแล้วไปเลย
เก้าสิบหกสีเขียวสิบเอ็ดคะแนนต่อไปไป
ขอไม่เล่นได้ไหมเกมนี้ขอไม่เล่นได้ไหม
สองรอบมันนับหนึ่ง
เดี๋ยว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 
ไม่มีเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวไม่ได้เดี๋ยวไม่ได้เดี๋ยวไม่ได้
เดี๋ยว โอ้
นี่แล้ว
หก
เฮ้ย
แปดแล้วแปด
สองสอง
เก้า
เดี๋ยว
ไปเลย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  ไปเลยบอลอยู่แถวนู้นหน้าลุกขึ้นแล้ว
หมดเวลาก่อนดิเร็วเร็วเร็ว
ลุกขึ้นแล้วลุกวิ่ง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 
เดี๋ยว ไม่มันวนอยู่
เดี๋ยว
วิ่ง
เวลามีน้อยเร็วเร็ว
เร็ววิ่ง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  ไปเลย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกเดี๋ยวมันออกเดี๋ยวมันออกเจ็ดเจ็ดเจ็ด แปด เก้า เร็วเร็ว ออกไปเลยบอลที่นู่นไปเลย ไปเลยบอลที่นู่น
เฮ้ย
ห้า หก หก หกเอาล็อกว่ะ
เจ็ด
เจ็ด
สิบแล้ว
แปด
เฮ้ย
เก้า
เฮ้ย
ยังไม่ครบเลย
เดี๋ยวเดี๋ยว
ยัง สิบห้า ห้าห้า
ห้า สิบ
สิบเอ็ด
เจ็ด
สิบสอง
เฮ้ยสิบเอ็ด
สองมานี่
สอง
สอง สอง
สาม
สิบสาม
สิบสี่
สี่
ห้าเอาไปเลย
ทางนี้
เอาวิ่งวิ่งวิ่ง
โอเคบอลไปนู้นไปนู้น
ไปเต็มข้อดัน ชนะชัวร์
ก็ในโค้งสุดท้ายขอให้ทุกคน ช่วยกันเชียร์เป็นกำลังใจให้กับทีมในโค้งสุดท้ายที่จะลุ้นตั๋วที่สามกันนะครับผม
ครับ ครับผม
ผมครับผม
อ่ะขอเจนี่ฝากอะไรถึงแฟนๆหน่อย
เดี๋ยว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 
อ่าโอเคโอเค
สัมภาษณ์
ต้องพูดให้เกินสิบคำด้วย
นิดเดียวนิดเดียวนิดเดียว
ก็ฝากติดตามผลงานของทีม Bangkok United ด้วยครับ
นี
จบแล้วครับแค่นี้
่ อ่ะอันนี้ก็เป็นของรางวัลนะ gift voucher กับผู้ชนะนะฮะแต่พี่ยาก็มอบให้กับน้องพีนะครับอ่าโอเค
ขอบคุณครับ
ยังไงนะก็ฝากติดตามรายการ Bangkok United ที วี ด้วยครับ We Are the Capital นะฮะติดตามได้ทางอ่า Facebook ของทาง Bangkok United แล้วก็ทาง YouTube นะครับยังไงฝากรายการไว้ด้วยนะฮะแล้วพบกันใหม่ในเทปหน้าจะไปไหนนะครับลาไปก่อนสวัสดีครับขอบคุณครับขอบคุณครับพี่ยาขอบคุณแขกรับเชิญ ขอบคุณครับขอบคุณครับ